ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาแจกตั้งค่าดึงหัวที่ติดหัวแน่นอน 1,000,000% นะครับเพราะว่าตั้งค่าตัวนี้พี่ทำการ test ถึง 1 สัปดาห์และทำการ test 3 ระบบนะครับเรียกได้ว่าคนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงไป 10 นัดก็หัวไป 5 นัดนะครับหรือว่า 50-50 เองนะครับคนดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับดึงไป 10 นัดก็หัวไป 8 นัดนะครับแสดงว่ามีโอกาสติดหัว 80% สำหรับคนที่แบบว่าดึงหัวไม่ค่อยเป็นนะครับส่วนคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 10 นัดเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าโคตรดีเลยนะครับก็เท่ากับว่ามีโอกาสติดหัวแน่นอน 100% นะครับต่อให้เราแบบว่ามีฝีมือนะครับไม่มากก็ถ้าบวกตั้งค่าดีๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามีโอกาสติดหัวเยอะแน่นอนนะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าตั้งใจเอามาให้แบบฟรีๆนะครับโดยที่แบบว่าไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับเพราะว่าพี่ เห็นทุกคนนะครับเสียตังค์ไปซื้อนะครับในแอปอื่นนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามาเอาจากช่องพี่นะครับเพียงแค่กดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็รับไปแบบฟรีๆเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับทุกคนว่าคลิปนี้นะครับก็คือเราจะมาแจกตั้งค่าแบบจัดหนักจัดเต็มกันนะครับทุกคนก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอันแรกนะครับให้ทุกคนตั้งตามพี่เลยแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าตั้งตามพี่เป๊ะๆทุกอันแล้วกันนะครับทุกคนอันแรกก็ตั้งไปเลยอยู่ที่ 178 หรือว่า 178 นะครับทุกคนสำหรับอันแรกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถตั้งตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยตั้งก็สามารถตั้งตามนี้ได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับทุกคนก็คือ กล้อง Red Dot นะครับให้เราตั้งอยู่ที่ 169 ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ให้ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่า เมื่อนะครับน้องกระโดดลบลงไปแล้วไม่มี scope นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ากล้อง Red Dot จะเข้ามาช่วยเรานะครับก็ถือว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับโอกาสติดหัวจะมีเยอะมากๆเลยนะครับและสามารถตั้งได้ทุกระบบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Android หรือว่า iOS ก็สามารถตั้งได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับทุกคนก็คือ ให้เราตั้งอยู่ที่ 113 ได้เลยนะครับหรือว่า 113 ได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าตั้งประมาณนี้พี่ขอบอกเลยด้วยกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับทุกคนก็สามารถตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็อยู่ที่ 183 นะครับทุกคนสำหรับ scope คูณ4นะครับก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่า 183 เท่านั้นนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นการตั้ง scope คูณ4นะครับและเข้าหัวแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับให้ทุกคนตั้งประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ให้ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับอยู่ที่125หรือว่า125นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยตั้งตามพี่หรือว่าเพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่นะครับก็ให้ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือปุ่มมุมมองอิสระนะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่94 เท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ตั้งก็ลองตั้งดูได้นะครับแล้วก็ ต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของการควบคุมนะครับทุกคนก็คือการควบคุมนะครับอันแรกนะครับก็ให้ใส่เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่2ก็ให้แสดงเมื่อ scope นะครับอันที่3ก็ให้เราเปิดไปได้เลยนะครับทุกคนส่วนอันที่4อันที่5ที่6นะครับก็เปิดตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเปิดปิดตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็สามารถตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยเลยกันนะครับว่า จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามพี่นะครับก็คือตั้งตามพี่แค่นี้พอนะครับส่วนนอกเหนือจากนี้หรือว่านอกเหนือจากกรอบสีแดงนี้นะครับก็สามารถตั้งได้ตามใจเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับก็เป็น48 58 68นะครับเรียกได้ว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่าปุ่มนะครับปุ่มขีดล่างนะครับหรือลูกศรขีดล่างเป็นขีดสีแดงนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับส่วนลูกศรขีดบนนะครับเป็นตำแหน่งการดึงหัวนะครับทุกคนก็สามารถนะครับก็คือตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับมือถือหน้าจอเล็กตั้งอยู่ที่48 พอนะครับมือถือกลางตั้งอยู่ที่58นะครับหรือว่าถ้าคนไหนนะครับที่เล่นใน iPad ในคอมหรือว่ามือถือพับได้นะครับทุกคนก็แนะนำอยู่ที่68ละกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็สามารถตั้งได้ประมาณนี้นะครับรีเดียวว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็ลองตั้งตามนี้ได้นะครับรับประกันนะครับว่า เข้าหัวดีแน่นอน 100% นะครับเพราะว่าพี่ผ่านการ test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่า test ได้ค่อนข้างดีนะครับเนาะแล้วก็ถ้าไม่ดีไม่เอามาแจกแน่นอนนะครับไม่ได้อวยตัวเองนะครับทุกคนลองเอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นกราฟิกกันบ้างนะครับทุกคนก็คือกราฟิกอย่างแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นมือถือกลางตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับส่วนมือถือแรงแนะนำให้เป็นระดับสูงไปเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับปิดแค่เงาพอแล้วกันนะครับหรือว่าอย่าเปิดก็ได้นะครับทุกคนเพื่อในการมองเห็นนะครับทุกคนเรียกได้ว่าถ้ามองเห็นนะครับก็คือแบบว่าถ้าเราปิดเงามันจะมองง่ายขึ้นนะครับทุกคนสำหรับมองคนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของเรื่อง DPI กันบ้างนะครับสำหรับ DPI นะครับอย่างแนะนำตามนี้แล้วกันนะครับมือถือที่แบบว่ามีมือถือไม่แรงนะครับก็ตั้ง DPI ต่ำๆแล้วกันนะครับสำหรับ iOS ตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับส่วน Android ถ้ามือถือไม่แรงแนะนำให้เป็น 400 ขึ้นไปนะครับเนาะหา 700 นะครับทุกคนส่วนถ้าคนไหนมีมือถือแรงแนะนำให้ตั้งอยู่ที่ 700 หา 900 ขึ้นไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าตามนี้นะครับสำหรับ DPI ส่วนตั้งค่าของพี่อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าโคตรจะดีเลยนะครับไม่เชื่อก็ลองเอาไปตั้งค่าดูได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าดีจริงนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของตั้งค่าดีๆอยากได้ในส่วนของตั้งค่าใหม่ๆนะครับทุกคนก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าทุกคนเข้ามาไม่ผิดคลิปแน่นอนนะครับคลิปนี้พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีตั้งค่าดีๆแจกให้แน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย